สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการใช้ นี่ครับ Side Saddle หรือแผงข้าง แผงข้างกระสุน แผงข้างของกระสุนของปืนแผงข้างใส่กระสุนของปืนลูกซอง ซึ่งอันเนี้ยผมไป เจอใน YouTube มาเยอะแยะมากมายเลยเขาสอนใช้กันเป็นจริงเป็นจังมากเลย มีวิธีใช้ต่างๆ นานามากมายเลย โดยส่วนมากเนี่ย ทางนู้นน่ะเขาเขาจะนิยมใช้หกหกนัดกันโดยปกติ เป็นแบบเป็นแผงเวลโครแบบกระชากออกแปะแผงใหม่ก็มี หรือว่าเป็นแผงตายตัวหกลูกเลยก็มี ก็มีมีหลายแบบครับ การการการที่ Side Saddle เนี่ยมันมีหลายแบบมากเลย แต่ปืนผมอ่ะมันมันติด ติดตัวสลักผมก็เลยเลือกใช้แค่สามนัดพอ ซึ่งคิดว่าคงไม่ได้หยิบใช้ด้วยแหละ ติดไว้อุ่นๆใจไปงั้นนะครับ อันนี้มาเรามาคุยกันถึงเรื่องการใช้ Side Saddle ไอ้เจ้าเนี่ย ผมไปเจออยู่ท่านหนึ่ง เขากล่าวไว้ว่า เขาจะใช้เขาจะเก็บลูกด้วยการที่ นำจานท้ายกระสุนไว้ด้านบน ทั้งหมดเลย เพราะว่าเขากลัวว่าเวลากลางค่ำกลางคืนหยิบปืนขึ้นมาได้เนี่ย กระสุนมันจะร่วง ถ้าเกิดว่าจานท้ายมันอยู่ด้านล่างนะครับ เขาบอกว่าเขากลัวมันจะร่วง เขาก็เลยว่า เออ ให้จานท้ายมันอยู่ด้านบนแทน ซึ่งถ้าเป็นลูกจริงเนี่ย มันมันไม่มีทางร่วงอยู่แล้ว เพราะมันจะมีจานทองเหลืองอยู่ มันก็จะติดอยู่อย่างนี้ตลอด ซึ่งผมก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน ผมก็จะใช้จานท้ายวาง ดันขึ้นด้านบนตลอด ซึ่งสำหรับผมนะ วิธีการใช้มันก็เหมือนเหมือนเหมือนกับเข็มขัดลูกซองนะครับ นิ้วกลางหรือนิ้วชี้ดัน นิ้วโป้งประคองไว้แล้วก็หยิบ พอหยิบได้เนี่ย เราจะ emergency reload ก็ได้ หรือว่าเราจะ tactical reload ก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็ผมก็กล่าวไว้ในคลิปที่ผ่านมานะฮะ ลองไปหาดู ส่วนบางท่านก็แนะนำว่า เขามีหกนัดใช่ไหมครับ เขาจะ ใช้ การเสียบจากด้านล่างเนี่ย เสียบ ไอ จานท้ายเนี่ยไว้ด้านล่างสี่นัด เราไว้ด้านบนสองนัด เพื่อ เวลาท่าน emergency ท่าน emergency reload ท่านหยิบโอ้ ก็เขาก็จะหยิบลูกข้างหน้า แต่ถ้าจะหยิบมา tactical reload เขาก็จะหยิบลูกหลังมา tactical reload อย่างเงี้ยครับ เขาก็ จะมีวิธีใช้มีเทคนิคการใช้ของแต่ละคน ซึ่งไม่เหมือนกันเลย แต่ละคนไม่เหมือนกันเลย แต่ที่ที่ผมเห็นแล้วรู้สึกว่ามันมันเป็นประโยชน์แล้วผมนำมาปรับใช้กับตัวเองอะนะ ผมใช้วิธีที่ ค่อนข้าง safe หน่อยดีกว่า เอาจานท้ายกระสุนไว้ด้านบน ซึ่งเราเราจะ make sure ได้ว่ากระสุนมันจะไม่ไม่ไหลหล่นลงไปครับเผื่อกลางค่ำกลางคืนเราหยิบปืนขึ้นมา ลูกปืนมันจะไม่หล่นลงไป แล้วเราก็เวลาเราใช้งานนะครับ ถ้าเรายิง เราก็หยิบ สามารถ emergency reload ได้ในกรณีกระสุนนัดสุดท้าย หรือว่าถ้าเรายิงตึ้งเสากระโจม เราก็ดึงมาเติมได้ ดึงมาเติมจากด้านล่างนะด้วย tactical reload ซึ่งมันก็ ผมถือว่ามันมันมันก็โอเคอ่ะ ผมก็เลยฝึกใช้แบบนี้ ผมอยากให้ทุกท่านไปลองดูครับ ท่านที่แปะแปะ Side Saddle เนี่ยครับ แปะไอแผงกระสุนข้างเนี่ยครับ ไปลองลองฝึกซ้อมใช้กันดู มันไม่ได้แปะแค่เพิ่มวงกระสุนเฉยๆครับ แต่เทคนิคในการหยิบใช้ด้วยครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเพิ่มวงกระสุนมาให้เราละ ท่านหยิบใช้ได้เหมาะเจาะเหมาะสมรวดเร็วเพียงพอ ผมว่ามันก็น่าจะช่วยชีวิตท่านได้ save ชีวิตท่านได้ในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินครับ เพราะว่าลูกซองอย่างที่บอกมันแค่สี่บวกหนึ่งอ่ะสำหรับทั่วๆไปนะครับ ที่ที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นรุ่นไม่ได้ต่อหลอดไม่ได้อะไร ส่วนมากก็จะเป็นสี่บวกหนึ่งซึ่งการที่มี Side Saddle มาเพื่อเสริมวงกระสุนมันก็อาจจะช่วยได้ แต่อย่างว่าประเทศไทยตามกฎหมายแล้วเราก็คงยิงกันไม่กี่นัดหรอกเนาะเรายิงกันไม่เยอะหรอก อาจจะยิงไม่ถึงห้านัด แต่ก็มีไว้มันก็อุ่นใจดีครับ ก็อยากให้ท่านที่มีก็ไปลองฝึกซ้อมกันดูนะฮะ ส่วนผมก็ได้วิธีของผมแล้ว ผมก็จะซ้อมแบบนี้ ผมจะหยิบโหลด หยิบ emergency หยิบได้หมดครับ ผมก็ค่อนค่อนข้างถนัดแบบนี้ละ ก็จะซ้อมไปเรื่อยๆ ท่านก็ลองไปซ้อมดูครับ โอเคงั้นสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ